ร่างกายคนเราต้องการสารอาหารหรือ nutrient nutrient ในตามหลักโภชนาการแล้วนะครับจะมีทั้งหมดอยู่หกอย่างนะครับประกอบด้วยโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันแล้วก็แร่ธาตุแล้วก็วิตามินแล้วก็น้ำที่โดยโดยส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะไปเน้นแต่เรื่องของโปรตีนแต่เราลืมนึกตัวสำคัญสองตัวไปคือวิตามินและแร่ธาตุแล้วโดยโดยโดยที่วิตามินแร่ธาตุเนี่ยก็มาในผักและผลไม้สำหรับร่างกายที่ร่างกายจำเป็นนะครับต้องทานเข้าไป ทุกวันนี้นะครับเราอยู่ในสภาวะสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษซึ่งตัวนี้คือแหล่งเกิดของการที่เรียกว่า free radical หรืออนุมูลอิสระนอกเหนือจากนั้นการที่เราบริโภคยาสารเคมีติดต่อกันเป็นเวลานานๆก็ทำให้เกิดอนุมูลอิสระสิ่งต่างนี้นะครับล้วนแต่ก่อให้เกิดร่างกายที่เรียกว่าสภาวะ oxidative stress นำสุดท้ายนำร่างกายไปสู่ความเสื่อมเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะมีสารอะไรสักตัวหนึ่งที่เข้าไปยับยั้งไอ้เจ้าอนุมูลอิสระเหล่านี้ไม่ให้มาทำร้ายร่างกายเราเออก็มีเออก็มีหลายๆอย่างนะครับพวกวิตามินหรือแร่ธาตุแต่การที่จะกินวิตามินหรือแร่ธาตุที่ถูกต้องน่ะมันต้องกินให้เป็นแล้วกินให้ครบมันจึงเพียงพอต่อการที่เราจะบำรุงร่างกายตัวเราเองหรือเพื่อไม่ให้เราเกิดจากสภาวะ oxidative stress วันนี้นะครับห้องวิจัยจากศูนย์วิจัย เอ็น เอส พี ไอ ของเราเนี่ยได้วิจัยวิตามินและแร่ธาตุออกมาตัวหนึ่งในชื่อผลิตภัณฑ์ว่า Mulvin Mulvin ก็ประกอบไปด้วยวิตามิน C วิตามิน E แล้วก็เซเลเนียมมันจะมามาองค์ประกอบกันก็คือมาช่วยเสริมสร้างภายในเซลล์ร่างกายเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าภายในเซลล์ร่างกายเนี่ยเราประกอบด้วยส่วนที่เราเรียกว่าไซโทพลาซึมคือส่วนที่พูดง่ายๆส่วนที่เป็นน้ำกับในส่วนที่เป็นนิวเคลียสซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นพวกไขมันเพราะฉะนั้นเมื่ออนุมูลอิสระมันเข้ามาร่างกายเราเนี่ยมันมันเข้ามาทั้งในสภาวะที่เข้าไปในส่วนที่เป็นนิวเคลียสและส่วนที่ไซโทพลาซึมเพราะฉะนั้นวิตามินถ้าเกิดเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยเป็นวิตามินที่มีเรื่อง antioxidant เช่นเรากินวิตามินซีตัวเดียวมันก็จะได้ในส่วนส่วนของไซโทพลาซึมในส่วนนิวเคลียสก็จะไม่ได้รับหรือเรากินแต่วิตามินอีอย่างเดียวมันก็จะได้รับในส่วนของนิวเคลียสเป็นส่วนใหญ่ในส่วนของไซโทพลาซึมก็จะไม่ได้รับก็คือหลักการของมันคือยังง่ายอย่างนี้ครับเพราะอนุมูลอิสระเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะฮะเจ้าวิตามินหรือแร่ธาตุของเราเนี่ยมันจะวิ่งเข้ามาดักจับกับอนุมูลอิสระพอจับอนุมูลอิสระปุ๊บตัวอนุมูลอิสระมันก็จะหมดฤทธิ์ นอกเหนือจากนั้นนะครับ Mulvin ตัวนี้มันเหมาะมากๆครับกับผู้ป่วยติดเตียงคนที่เจ็บป่วยเป็นเวลานานๆหลายๆวันนะครับนักกีฬาที่ต้องที่ต้องออกแรงทำทำงานหนักก็ควรจะเสริมตัวนี้เข้าไปด้วยเช่นกันนะครับ Mulvin จึงเหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยการที่เราทาน Mulvin ไปเป็นเวลานานทำให้ผิวพรรณเราดีด้วยเหมาะเหมาะกับคนที่รักสวยรักงามด้วยเช่นกัน